โอเคครับผมเอ้าทำไมผมหายเนี่ย โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง P1X นะทุกคนก็พี่ก็จะไม่ได้มาแบบรีวิวว่าอะไรหรอกทุกคนนะวันนี้พี่จะมาแจ้งว่าบางคนแบบสงสัยว่า พี่ไม่ stream แล้วหรอพี่ไม่ทำคลิปลงแล้วหรอพี่เลิกทำคลิปแล้วหรอไม่ใช่นะทุกคนนะพี่ แค่ไม่สบายนะผมนะพี่ก็แบบรอให้พี่หายดีแล้วพี่จะกลับมาคลิปลงนะทุกคนนะบางคน สงสัยคือช่วงนี้พี่ไม่ค่อยลงคลิปไงก็เลยแบบมีคนสงสัยด้วยทำไมพี่ไม่ลงคลิปเลยพี่ไม่รับ เลิกทำไปแล้วหรอไม่ใช่นะทุกคนก็ ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยสบายจริงๆนะผมนะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวผมรอให้กลับมาหายดีก่อนนะผมจะทำคลิปลงนะผมนะเสียงผมก็ไม่ค่อยจะมีนะช่วงนี้ ก็ทุกคนนะก็ขอโทษทุกคนด้วยนะผมนะสำหรับใครที่แบบรอดูคลิปพี่อยู่นะผมนะ ก็ฝากติดตามช่องผมกันด้วยนะครับผมนะ
ตามไปร้านเสื้อผ้าแบบ
โอเคนะผมนะก็วันนี้ก็มาแจ้งแค่นี้ทุกคนนะผมนะก็ stream สัปดาห์นี้อาจจะงดไปด้วยนะผมนะเพราะว่า พี่ก็แบบไม่พร้อมนะ คือร่างกายไม่พร้อมนะ โอเคทุกคนก็ ขอบคุณแบบที่แบบติดตามมาตลอดนะผมนะก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะกลับทำคลิปให้ทุกคนดูกันแล้วนะผมนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนโอเค